ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลนะคะและกิจกรรมเทิดพระเกียรติถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทรงเจริญพระชันษา หกสิบแปด ปีโดยมีดอกเตอร์ฐากูร พานิชรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะบุคลากรราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ข้าราชการบุคลากรจากหน่วยงานสถาบันภาคีเครือข่ายและประชาชนเข้าร่วมพิธีนะคะณชั้น หก อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีกิจกรรมเสวนาแถลงข่าวเกี่ยวกับนวัตกรรมการรักษานะคะการผลิตยารักษาโรคมะเร็งมุ่งเป้าชนิดเม็ดและการแถลงถึงผลการตัดสินผู้ได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ Princess จุฬาภรณ์ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการจัดงานประกาศรางวัลศรีสว่างควัฒน์นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วยนั่นเองค่ะ
อย่างที่เราทราบนะครับ วันนี้คือวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สี่ กรกฎาคมเนี่ยคือวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมศรีสองวัดวรขัตติยราชนารีนะครับ คือแล้วก็เป็นปีที่พระองค์ท่านครบรอบ หกสิบแปด พรรษานะครับ เพราะฉะนั้น ของสถาบันของเราเนี่ย ทางผู้ที่มาร่วมให้สัมภาษณ์วันนี้เราก็ได้ทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆ ซึ่งเป็นการสืบพระปณิธานที่พระองค์ท่านทรงมีพระปณิธานที่จะ ตั้งหน่วยงาน รวมทั้งเป็นสถาบันทางการแพทย์ทางการศึกษานะครับ ที่ได้ช่วยเหลือประชาชน ลงไปถึงรากหญ้าลงไปได้ทั่วประเทศนะครับ ก็อันนี้อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยการจัดงานในวันนี้เราก็มีการ ยังไม่อยากจะเรียกว่าระดมนะครับ แต่ว่าได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายมาตั้งแต่เช้านะครับ จะเห็นว่ามีผู้ที่เข้ามาถวายดอกไม้ ถวายพระพรในในวันประสูติเป็นจำนวนมากมายนะครับ แล้วก็มีการ บริ- บริการบริจาคโลหิต ซึ่งที่ทราบมาเนี่ย มีคนมาร่วมบริจาคล้นหลามนะครับ เกิน สามร้อย คน แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาตั้งร้านนะครับ มาเพื่อจะเรียก เพื่อจะเรียก ความ เอ่อทั้งขายของด้วยนะครับ ทั้งบริจาคด้วย ก็ทั้งหมดเนี่ยเป้าประสงค์ก็คือเพื่อจะได้มีเงินเอามาเสริมต่อในการที่เราจะส่งเสริมพระนิ พระปณิธานให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นต่อๆไปนะครับ
ค่ะในส่วนของยามะเร็งมุ่งเป้าอินทรานิบ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมที่เราได้รับทะเบียนจาก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ต้องนำเรียนว่ายามะเร็งมุ่งเป้าตัวแรกที่สามารถผลิตขึ้นได้ในประเทศไทยเนี่ยเป็นยาที่ถูกผลิตจากโรงงานผลิตเภสัช เภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ซึ่งเป็นพระนโยบายของพระองค์ท่านที่อยากให้มีโรงงานนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ จากการที่ทางโรงงานเนี่ยสามารถผลิตยามุ่งเป้าจนกระทั่งสามารถขึ้นทะเบียนได้เป็นครั้งแรกในประเทศเนี่ยต้องถือเป็นความสำเร็จนะคะของทางโรงงาน แล้วก็ถือเป็นความสำเร็จของประเทศไทยที่สามารถที่จะสร้างโรงงานที่สามารถสร้างผลิตยามะเร็ง เพราะว่าโรงงานที่ผลิตยามะเร็งชนิดเม็ดเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนคือคือคุณสมบัติของโรงงานหรือการออกแบบเนี่ยจะแตกต่างจากโรงงานผลิตยาเม็ดอื่นๆนะคะ คือมันจะต้องมีการควบคุม คุณภาพควบคุมความปลอดภัยของการของกระบวนการทั้งหมดในในโรงงานเนี่ยที่เป็นพิเศษ ดังนั้นจึงถือว่าเราเป็นโรงงานที่ผลิตยามะเร็งได้เป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ ซึ่ง การผลิตยาในครั้งนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นเพราะ พระ วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของพระองค์ท่านและพระบารมีของพระองค์ท่านที่ทำให้การผลิตยาเนี่ยสำเร็จลุล่วงลงได้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อประชาชนที่เป็นมะเร็ง คนไข้ที่เป็นมะเร็ง เพราะว่าจะสามารถเข้าถึงยาได้ในราคาที่ถูกกว่ายานำเข้าค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศในเรื่องยาอีกด้านหนึ่ง
เร็งยามุ่งเป้าวันนี้นะคะ อยู่อิมทรานิบหนึ่งร้อยมิลลิกรัมค่ะ สามารถรักษาโรคได้หลายประเภทนะคะ ได้แก่กลุ่มโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ชนิดเรื้อรังหรือเรียกว่า ซี เอ็ม แอล นะคะ สองก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลันชนิดที่ฟิลาเดลเฟียเป็นบวก สามก็คือเป็นมะเร็งเนื้อเยื่อกระเพาะอาหาร หรือว่าเราเรียกกันว่ามะเร็งจิสนะคะ และสี่ก็คือมะเร็งผิวหนังชนิดที่หายากค่ะ อันนี้คือเป็นโรคที่สามารถใช้ยาตัวนี้ได้ค่ะ
ครับสำหรับเรื่องการผลิตยารักษาโรคมะเร็งนะครับในปัจจุบันนี้นะครับมีโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริเพียงแห่งเดียวนะครับที่สามารถผลิตยารักษาโรคมะเร็งมุ่งเป้าชนิดเม็ดได้นะครับโดยการดำเนินการของโรงงานเนี่ยไม่เพียงแต่การผลิตยานะครับแต่ว่าเป็นการผลิตองค์ความรู้แล้วก็บุคลากรเข้ามาเสริมทัพให้กับ วงการอุตสาหกรรมทางยานะครับเพื่อที่จะได้ ส่งทอดความรู้เนี่ยครับต่อไปเพื่อให้อุตสาหกรรมยาของเราครับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถผลิตยาที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีอันตรายพวกนี้ครับให้สามารถ นำมาใช้ได้ อย่างปลอดภัยนะครับ
รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เนี่ยเป็นรางวัลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนี่ยนะคะด้วยสำนึกในพระกรุณามหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาองค์ความรู้นะคะจากการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อที่จะช่วยเหลือในการดูแลรักษาพัฒนาคุณภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งนะคะในประเทศนี้ ด้วยสำนึกในพระพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวแล้วเนี่ย สภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงได้ เสนอเพื่อจัดตั้งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ขึ้นเพื่อที่จะพิจารณาให้แก่ นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์แพทย์หรือผู้ที่ มีความรู้ในการค้น ศึกษาค้นคว้าวิจัยที่ นำผลมา ใช้ในการ พัฒนาการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จเกิดประโยชน์แก่มนุษยชาติเพราะฉะนั้นรางวัลนี้จึงจัดขึ้นเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่ องค์ประธานราชวิทยาลัยคือสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนี่ยมี อายุ หกสิบห้า พรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยสำนึกนี้เนี่ยสภาราชวิทยาลัยจึงเสนอการจัดตั้งให้มีรางวัลนี้เนี่ยขึ้นเพื่อพิจารณาให้แก่บุคคลที่มีคุณสมบัติดังกล่าวจากทั่วโลกเป็นรางวัลระดับนานาชาติซึ่งพิจารณาปีละหนึ่งรางวัลนะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับพระราชทานรางวัลเนี่ยก็จะได้รับเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งโล่ประกาศเกียรติคุณด้วยนะคะดังนั้น ในการดำเนินการเนี่ยเพิ่งจะดำเนินการเป็นปีที่สองดำเนินการเมื่อปีที่ผ่านมาเมื่อในปีแรกเนี่ยเป็นรางวัลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็สำหรับ แล้วก็พิธีเนี่ยได้จัดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อปีที่ผ่านมา รางวัล ที่ในปีนี้เนี่ยเป็นรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนะคะซึ่งจะจัด พิธีพระราชทานรางวัลขึ้นเนี่ย ในวันที่วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะที่โรงแรม อัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นห้องบอลรูม เอ นะคะชั้นสี่ของโรงแรมแล้วก็ในพิธีเดียวกันนี้เนี่ยก็จะมี องค์ประธานเนี่ยก็จะมี พระราชดำรัสเปิดประชุมวิชาการด้วยเพื่อที่จะเผยแพร่ วิชาการให้แก่ ผู้ที่ได้มามามาเฝ้าแล้วก็ร่วมพิธีในพิธีพระราชทานรางวัลนั้นนะคะแล้วก็ ท่านผู้ได้รับพระราชทานรางวัลจะมีปาฐกถาพิเศษให้แก่ ผู้ที่มาเฝ้าเนี่ยได้รับฟังด้วยนะคะเป็นความรู้ในเรื่องที่ตัวท่านเองได้ค้นพบเกี่ยวกับเรื่องยาและเรื่องของการการการใช้ยาในการรักษาโรคมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งก็ ในวันเดียวกันนั้นเนี่ยหลังจากพิธีพระราชทานรางวัลแล้วมีพระราชดำรัสเปิดประชุมวิชาการแล้วเนี่ย ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลจะมีปาฐกถาพิเศษและพระองค์ท่านจะประทับรับฟังปาฐกถานั้นด้วยนะคะ ส่วนเมื่อเมื่อเสด็จกลับเนี่ย กรรมการมูลนิธิรางวัลเนี่ยนะคะก็จะ จัดเลี้ยงเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลด้วย แล้วการประชุมวิชาการที่จะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกวันหนึ่งหนึ่งวันเต็มนะคะเป็น ประชุมวิชาการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ใน โรงแรมที่โรงแรม อัศวินเช่นเดียวกันค่ะ
ปิดท้ายรายการเนี่ยก็คือเป็นรางวัลภายในของเราเองนะครับ ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เราได้รับความร่วมมืออย่างใกล้ชิด กับกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จะคัดเลือกโรงพยาบาลที่สมควรได้รับรางวัลศรีสว่างควัฒน์ประจำปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเราได้คัดออกมา สี่ โรงพยาบาลและ สำนักสาธารณสุขนะครับ คือ สี่ ระดับเนี่ยระดับแรกเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ ซึ่ง ท่านก็ทราบแล้วที่ประกาศมาเมื่อกี้ว่าว่าใครได้รับนะครับ ซึ่งเขาเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะครับ มีเตียงทั้งหมดเนี่ยเกือบแปดร้อยเตียงนะครับ ก็นึกภาพออกว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่มาก แล้วเราก็มีโรงพยาบาลระดับรองรองลงมานะครับ แล้วก็โรงพยาบาลที่ล่างสุดก็คือโรงพยาบาลตำบลนะครับ ซึ่งเราได้ขยายออกมาให้ถึงระดับตำบลเนี่ยเพื่อจะให้เป็นที่เข้าใจเป็นที่ตื่นตัวของทุกสังคมนะครับ ไม่ใช่แต่เฉพาะระดับจังหวัดนะครับ แม้แต่พวกชาวบ้าน ชาวนา ชาวไร่ที่อยู่ในต่างๆในถิ่นทุรกันดารเนี่ยก็จะได้สามารถรับการรักษาได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพระปณิธานขององค์ประธานของเรา ก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีกรมศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีนะครับ ที่ท่านทรงมีพระปณิธานที่จะให้การสาธารณสุข ให้การแพทย์ ให้สุขภาพดีเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะในระดับ ประเทศระดับจังหวัดเท่านั้น แต่ท่านต้องการลงไปถึง ทุก ทุกคนนะครับ โดยเฉพาะพวกที่ด้อยโอกาสนะครับ ที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ย มันเหมือนกับเป็นคำขวัญของเรานะครับ ก็คือว่าเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิตนะครับ ชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรืออยู่ในชนบท ก็สมควรที่จะได้รับการดูแลรักษาทางด้านสาธารณสุข ทางด้านการแพทย์ได้อย่างทัดเทียมกันนะครับ